มานะครับ ดุมสเตอร์ ดุม ดุมหน้านะครับ แบรนด์นี้นะครับ เพิ่มซับอะไร ก็เนียนดีนะครับ สีสดดีนะ น่าจะได้นะผมว่า ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีงบเบิก แท้นะ ผมว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เนื้องานนี่ผมว่า อันนี้มีให้เทียบตัวเทียบพอดีเลย อันนี้ก็ ไม่แน่ใจเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ แต่ผมว่าตัวนี้น่าจะเนียนกว่าตัวที่อยู่ในมือผมอะ มันเป็นรุ่นเดียวกันพอดีเลย อะไรจะเหมาะเจาะอย่างงี้ เพิ่งส่งมาให้เมื่อกี้ เพิ่งสั่งมาเมื่อกี้นะครับ ของมาแล้ว นี่นะครับ เพิ่มซับอะไร เจ แอน ได้นะผมว่า สวยนะ ทางเลือกนะครับ สำหรับงบประหยัดนะครับ ติดต่อนี่ได้เลยนะครับ